เขาเนี่ยเอานานาชาติมาล้อมโลกล้อมไทยเอาโลกมาล้อมไทยแต่ว่าโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามาล้อมไทยอะไรนักหนาหรอก อเมริกาก็ยังหยั่งเชิงอยู่จีนเนี่ยนิ่งมากแล้วก็แปซิฟิกเนี่ยพวกเราหมดเพียงแต่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรแค่นั้นเองอินโดนีเซียเขาก็ช่วยเราอยู่นะ อินโดนีเซียที่พยายามจะดึงมาเลเซียออกไปเนี่ยนั่นน่ะเขาก็ช่วยเราอยู่นะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็เป็นของเรา identity ของประเทศไทยแบบนี้สิ่งเดียวที่เราจะต้องต้องระวังคือเป้าหมายของเขาคือทะเลตรงน่านน้ำเกาะกูดจริงๆและเป้าหมายของเขาคือเป็นเป้าหมายเดียวกันกับทักษิณแล้วทักษิณเป็นคน speech จำได้ใช่ไหมที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งจัดงาน speech ทักษิณออกมาจากชั้นสิบสี่ก็พูดเลยว่าห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือแบ่งให้เขาห้าสิบของเราเอามาห้าสิบนั่นคือก๊าซธรรมชาติที่อยู่ใต้ทะเลน่านน้ำเกาะกูดซึ่งทักษิณเป็นคนพูดเรื่อง No Man's Land ถูกต้องไหมแต่จริงๆ No Man's Land นั้นไม่ควรพูดเพราะอะไรมันเป็นแผ่นดินเราทั้งหมด ดังนั้นถ้าเกิดทักษิณเนี่ยนะคะจะยกตรงจุดนี้เหมือนกับยกเขาพระวิหารให้กับอีฮุนเซนเนี่ยมึงไปขอโทษนะคะไปตายซะ ไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแผ่นดินนี้แผ่นน่านน้ำนั้นมันของประเทศไทยเพราะเรามันดึงจาก มันเป็นแผนที่ที่หนึ่งต่อห้าหมื่นดึงจากภูมะเขือดึงจากอานม้า ดึงจากช่องบก แล้วก็ขึงตึงลงมาเป็นสันปันน้ำนี้จนกระทั่งถึงจังหวัดตราดเก้าร้อยกิโลเมตรแล้วมันจะไปตึง ขึงตึงลงไปตรงเกาะกูดเป็นของเราทั้งหมดแล้วก็จริงๆแล้วมันขึงไปขึงมามันถึงเกาะกงเลยนะถ้าจะเอาจริงๆเกาะกงก็ของเรา เออมันขึงตึงไปตรงนี้ปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่าน่านทะเลเกาะกูดเป็นของประเทศไทยทั้งหมดแล้วใต้ทะเลมันมีก๊าซธรรมชาติเป็นสิบสิบล้านสิบสิบล้าน เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรสิบสิบล้านแปลว่าอะไรแปลว่า สี่เท่าห้าเท่า ของงบประมาณบริหารแผ่นดินเราเนี่ย ต่อปีอ่ะ ขณะเดียวกันมันเป็นมากมายมหาศาลมันเป็นงบถ้าเกิดเขมรมันได้ไปอ่ะมันสร้างประเทศเขมรได้อีกแปดประเทศนะ เขาหลังชนฝาแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมา เอาสันปันน้ำประเทศไทยแล้วเขาจะต้องเอาสัมปทานใต้ทะเลเราให้ได้ไปถามเขาซิว่าพวกมึงเป็นใครถึงไปรับปากฮุนเซน นะพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเป็นเจ้าสมัยไหนมาเหรอแผ่นดินนี้พวกคุณเนี่ยลบราค่าฟันมาเหรอไม่ใช่ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าเป็นจีอะไรมาจากไหนขนาดเนี่ยคนเขาเป็นเจ้าแท้ๆปู่ย่าตาทวดเขาเนี่ยรบสู้สร้างแผ่นดินมาเขายังไม่เคยในการที่จะไปขายแผ่นดินกินเลย มึงเป็นใครเนี่ยเอาแผ่นดินไปให้เขมรน่ะ